วันนี้จะพามาทำข้าวต้มมัดสูตรของแม่นะคะ แม่เป็นคนทำให้ทานค่ะ หวานกล้วยมันถั่วหอมใบตองมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็เอาข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ สะเด็ดน้ำออกจากข้าวสารให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็มาฉีกใบตองแล้วก็เช็ดใบตองให้สะอาดค่ะ หลังจากเช็ดใบตองเสร็จแล้วก็นำใบตองมาตัดหัวกับท้ายออกแบบนี้เลยนะคะ เมนูของหวานหมกห่อต้องยกให้แม่เลยค่ะ ที่หนึ่งในดวงใจ กล้วยก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เลย สำหรับน้ำตาลใครชอบหวานหน่อยก็ใส่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ
ข้าวถั่วลงไปเลย
แล้วก็จะนำถั่วดำมาใส่ด้วยนะคะ วันนี้ ถั่วดำแม่จะนำไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็นำไปต้มจนสุกค่ะ ถึงจะเอามาใส่ได้นะคะทุกคน หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำมาห่อค่ะ ก็ตักข้าวใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำกล้วยมาใส่ แม่บอกว่าวิธีการห่อข้าวต้มมัดต้องทำให้แน่นค่ะ ทำให้แน่นได้มากที่สุดนะคะ เวลาเอาไปต้มแล้วข้าวต้มจะได้ไม่แตกค่ะ แล้วก็จะได้สุกด้วย ห่อแบบนี้แล้วก็ตั้งขึ้น เคาะให้ข้าวลงไปหากันนะคะ จากนั้นก็จีบพับให้แน่นเลยค่ะ เอามือบีบตรงปลายอีกด้านหนึ่งไว้ หลังจากนั้นก็กลับด้านขึ้นมาทำเหมือนกันค่ะ เคาะลงไปให้ข้าวไปหากัน แล้วก็จีบให้แน่นค่ะ พอได้ครบสองกีบแล้วก็นำมาประกบกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำใบตองมาห่อให้แน่น
ต้องพันพันให้แน่น เพื่อกันเวลาเราต้มน้ำมันไม่เข้า ข้าวจะได้ไม่เละ
จากนั้นก็นำไม้ตอกค่ะ มามัดหัวท้ายก็จะกลายเป็นข้าวต้มมัดแล้วค่ะทุกคน บีบเข้าหากันมัดให้ติดกันแน่นๆนะคะ แม่จะชอบทำข้าวต้มมัดไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ ทำครั้งหนึ่งก็จะทานได้ สองถึงสาม วันโดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยนะคะ แล้วข้าวต้มมัดที่อร่อยที่สุดก็คือข้าวต้มมัดที่ทำมาจากข้าวสารของฤดูทำนาใหม่อะค่ะ มาทำมันจะหอมข้าวมากเลยค่ะทุกคน มัดเสร็จหัวท้ายก็ตัดไม้ตอกส่วนที่ยื่นเกินออกมาค่ะ เนี่ยค่ะข้าวต้มมัดก็จะเป็นแบบนี้เลย แน่นๆเลยค่ะ เมนูขนมหวาน เมนูห่อหมกอะไรอย่างนี้ค่ะ ต้องยกให้แม่เลย แม่จะชอบทำมากๆ หลังจากนั้นก็เอามาเรียงในหม้อรอต้มค่ะ เรียงแนวนี้นะคะ ข้าวจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ ทำครั้งนี้น่าจะทานได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ เพราะมันเยอะมาก หลังจากนั้นก็เอาใบตองมาปิดหน้าข้าวต้มมัด ปิดให้เยอะๆเลยนะคะ เวลาที่เราเอาไปต้มค่ะ จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาเติมน้ำโดยเติมน้ำให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะ กดลงไปก็จะรู้ หลังจากนั้นก็นำมาต้มประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าน้ำแห้งเราสามารถเติมน้ำได้นะคะ อันนี้คือเติมน้ำลงไปรอบที่สองค่ะ หลังจากนั้นครบ สาม ชั่วโมงแล้ว อิงก็จะเปิดออกมาชิมดู แบบนี้ถือว่าสุกนะคะทุกคน อิงก็จะเอาข้าวต้มมัดส่วนด้านบนสุดของหม้อเลยนะคะ เอาออกมาดูว่ามันสุกหรือยัง เพราะว่าถ้าด้านบนสุกแล้วข้างล่างก็สุกเหมือนกันค่ะ พอสุกแล้วอย่าปล่อยให้ข้าวต้มมัดอยู่ในหม้อนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเปื่อย ให้เอาออกมาเรียงเป็นแนวตั้งแบบนี้เพื่อสะเด็ดน้ำออกค่ะ แล้วก็จะได้ข้าวต้มมัดไว้ทาน สองถึงสาม วันเลยค่ะ โดยไม่ต้องใส่ตู้เย็น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ